เฮ้ยเธอ มีร้าน Robux ดีๆ แนะนำบ้างไหมอะ
นี่เลยร้าน Crystal Shop ร้านบริการขาย Robux rate สุดคุ้มไม่ว่าจะเป็นระบบกลุ่ม ไอ ดี Pass และ วี พี Server ก็มีหมดเลยนะ และยังมีบริการกด game pass กับเพจ All Star และยังมีบริการรับฟาร์มอีกมากมาย สามารถใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม
หูยโคตรคุ้ม อย่าลืมมาเติมกันด้วยนะเด็กๆ
อ่ะก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผม Diw tv นะครับผมเล่นในเกม Roblox กันอีกแล้วนะครับผมใน map Two piece นะครับผมทุกคนแล้ววันนี้นะครับทุกคนนะผมนะก็จะมาบอกจุดสุ่มผลปีศาจทั้งหมดใน map นี้นะครับผมทุกคนก็อาจจะมีหลายๆคนถามว่าพี่มึงเคยทำไปแล้วอ่ะแล้วจะมาทำอีกทำไมนะครับเพราะว่าตอนนี้นะทุกคนทาง Two piece นะผมได้เขาเรียกว่าเอาโมเดลฟรีออกไปบางส่วนแล้วนะครับทุกคนก็ตอนนี้ยังเก้าเต็มสิบเนาะยังไม่เสร็จสมบูรณ์เนาะเขาได้เอาออกไปบางส่วนนะครับแล้วก็เป็นเหลือแบบว่าที่แอดมินเขาปั้นมาเองนะทุกคนนะเออเป็นโมเดลที่แอดมินปั้นมาเองแล้วจุดผลแบบว่าจุดสุ่มผลก็อาจจะย้ายย้ายหน่อยนะทุกคนผมก็เลยต้องทำคลิปนี้ออกมานะครับผมนะเพื่อแบบว่าบอกจุดใหม่นะครับสำหรับคนที่ยังเล่น Two piece อยู่เนาะมันก็ต้องมีแหละนะครับคนที่ยังเล่นอยู่นะฮะเออ map เพียงอย่างนี้จะไม่มีคนเล่นได้ไงใช่ไหม <laughs> โอเคทุกคนก็ก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมคลิปนี้นะทุกคนก็อย่าลืมที่กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ผมด้วยนะใครที่กดแล้วขอบคุณมากเลยทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมนะจะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับผมเวลามีเทคนิคหรือว่ามีอัปเดตอะไรนี้ผมก็จะมาบอกนะผมเป็นคนแรกๆเลยนะครับโอเคทุกคนไปเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับผมไปกันเลยโอเคไหมทุกคนเราไปที่เกาะแรกนะครับที่เป็นจุดสุ่มผลนะอืมพวกเกาะนี้ก็ไม่มีนะนี่เป็นเกาะเบคอนนะนี่เกาะทรายนะอันนี้เกาะ forest นะครับไม่มีนะครับนี่เกาะแรกก็จะเป็นเจ้าเกาะนี้เลยนะครับทุกคนเกาะที่หลายๆคนคุ้นเคยนะครับอ่านี่เป็นเกาะตรงนี้นะทุกคนนะก็จะเป็นสำหรับทางของ Common Devil Fruit Seller นะครับแล้วก็ Uncommon Devil Fruit Seller เนาะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมาลองสุ่มผลให้ดูด้วยนะครับว่าเจ้าสองตัวนี้ทุกคนมันเป็นผลแบบไหนนะครับโอเคกดนี้มาปุ๊บอ่านี่อันนี้เป็น Common เนาะก็ได้ผลพวกเนี้ยแบบว่าผลบินนะครับผลยางนะครับเออพวกนี้นะ Phoenix นะครับผมอ่าหลายๆผลเลยนะครับนี่ประมาณนี้เนาะโอเคเราลองสุ่มเรื่อยๆนะครับว่าจะมีผลไหนออกอยู่ไหมนะครับอ่ามีประมาณนี้นะครับผลอื่นๆก็ไม่น่าจะออกแล้วนะผมสำหรับทาง Common Devil Fruit เนาะนี่ครับอ่ามีประมาณนี้ทุกคนนี่ครับมีแค่นี้เนาะเออมันก็อย่างอื่นก็ผมว่าก็ไม่น่าออกแล้วล่ะโอเคทุกคนสำหรับด้าน Uncommon เลยแล้วกันนะครับอ่า Uncommon ก็จะมีประมาณนี้นะครับมีปิกะเอ้ยปิกะนี่ผลกูนี่หว่า <laughs> มีผลโดแซนอิโตปิกะอ่าปิกะออกนะครับผมสำหรับอ่าด้าน Uncommon เนาะโอเคนี่ครับมีประมาณนี้เลยเดี๋ยวผมลองอีกสักรอบสองรอบนะครับอันนี้ประมาณนี้นะครับอ่าสำหรับทาง Uncommon ก็จะมีผลประมาณนี้เลยนะทุกคนนะถ้าใครดูไม่ทันเนี่ยลอง stop ได้นะทุกคนโอเคไปเราไปเกาะต่อไปเลยนะครับก็จะเป็นเกาะข้างๆกันเลยนะทุกคนแต่เป็นคำว่าข้างๆที่โคตรไกลนะโอเคทุกคนทางนี้ก็จะเป็นอ่าที่สุ่ม Epic นะครับผม Epic Devil Fruit Seller นะครับโอเคเราจะสุ่มกันเลยนะครับราคา ห้าพัน ruby เอ้ยเอ้ยเกินไปหรือเปล่าเกินไปหรือเปล่าไอ้บอสมันกลับที่เดิมไปเอาเฮ้ยเออว้ากลับที่เดิมไปนะครับโอเคทุกคนใครสุ่มนี้ก็ค่อนข้างที่จะเสี่ยงหน่อยเนาะโอเคเราก็จะสุ่มไปเลยนะครับ อ่านี่ครับก็จะเป็นผลแนวแบบว่าผลไอซ์นะครับผลไฟผลแมกมานะครับเออประมาณนี้เนาะทุกคนเออไอซ์ไฟแมกมาประมาณนี้เนาะโอเคเดี๋ยวเราก็ลองนะครับอีกนะครับเอ้ยผมรำคาญบอสป่ะทุกคนแต่ขี้เกียจฆ่ามันนะครับโอเคลองอีกนะครับเออโอเคนี่ครับน่าจะมีประมาณนี้แหละทุกคนครับเฮ้ยเดี๋ยวตายนะผมกดเลือก สอง เอ็ม ก่อน <laughs> เดี๋ยวตายนะครับเดี๋ยวตายทิ้งนะครับโอเคประมาณนี้ทุกคนสำหรับจุดตรงนี้เนาะโอเคครับเราไปจุดต่อไปเลยจุดต่อไปเนี่ยครับเกาะข้างๆของจริงนะฮะตรงนี้ก็ถ้าใครจำได้นะทุกคนเป็นจุดของบอสคิงนะครับแต่เกาะก็จะเป็นเกาะเนาะเอออันนี้ก็เป็นเกาะเหมือนเดิมครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง <laughs> ไอหยอกเล่นนะมีเปลี่ยนอยู่เนาะสำหรับโมเดลใหม่ที่เขาได้สร้างขึ้นมาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่มีทางเดินเข้ามาแบบว่าอย่างราบรื่นแล้วครับแล้วก็มาตีบอสกระโหลกตรงนี้นะครับนี่ตีมันไปนะครับแต่ผมตีไม่เข้าว่ะเออผมกล้ากว่ามันนะครับโอเคนี่ครับมาทางนี้นะทุกคนนี่เข้ามาหลังน้ำตกตรงนี้นะครับอ่าเดินเข้ามาเลยจุดสุ่มตรงนี้จะเป็น rare Devil Fruit ครับแต่ว่าชื่อมันหายไปไหนวะเออชื่อหายนะโอเคทุกคนเราก็สุ่มไปนะผลสำหรับอ่า rare ก็จะมีประมาณนี้นะพวกยาทุยยาเออถูกแล้วนะครับยามิโกโร่นะครับโอเปสโนนะครับผมประมาณสี่ผลนี้นะเออประมาณสี่ผลนี้ทุกคนไม่น่ามีอะไรมากกว่านี้นะครับนี่เห็นไหมอ่ามีประมาณนี้นะครับผมสำหรับด้านทางของ rare นะครับโอเคทุกคนมีประมาณนี้เนาะต่อไปทุกคนครับเกาะด้านนี้เลยนะครับผมอ่าเกาะนี้ทุกคนจะเป็นอะไรไม่ได้นะผมนอกจากผลมังกรนะครับเออตรงนี้เป็นผลมังกรแล้วทุกคนนี่ครับมาตรงนี้เลยนะครับผมนี่เห็นไหมสำหรับเกาะตรงนี้เนาะเออมาตรงนี้นะครับนี่หน้าอยู่หน้าเกาะเลยนะผมแล้วก็มองมาทางซ้ายของเกาะเนาะก็จะเป็นจุดข้างบนตรงนี้นะครับก็จะมีเจ้า Dragon Devil Fruit Seller ขายอยู่นะครับผมราคา ห้าแสน ruby โคตรโคตรแพงนะครับนี่ทุกคนก็จะเป็นผล dragon ครับไม่ต้องซื้อเยอะครับเปลืองตังค์ครับผมมันเป็นผล dragon อย่างนี้อยู่แล้วนะฮะโอเคครับอ่าตรงนี้ก็เสร็จไปแล้วนะครับโอเคทุกคนที่ต่อไปเลยก็น่าจะเป็นที่สุดท้ายแล้วนะครับเออที่สุดท้ายแล้วนะก็ไม่น่ามีแล้วทุกคนตรงนี้ก็เป็น Legendary นะครับผม Devil Fruit Seller นะครับทุกคนนี่เห็นไหมราคา หมื่น ruby นะครับเราซื้อไปนะผมก็จะเป็นสี่ผลที่เราคุ้นเคยก็จะมีพวก Chop Diamond Gold แล้วก็ Cat นะครับทุกคนก็จะเป็นสี่ผลนี้เนาะเออตรงนี้ผมจำได้แม่นเลยนะครับอืมก็สุ่มบ่อยนะผมเห็นไหมจะมีโกนะครับมี Cat นะครับอืมมี Cat นะครับผมอ่า Chop ครับแล้วก็ Diamond ออกยังอ่า Diamond ครับประมาณนี้เนาะสำหรับที่สุ่มผลตรงนี้นะครับก็น่าจะหมดแล้วนะทุกคนครับเดี๋ยวลองบินมาดูตรงนี้นะผมว่าน่าจะหมดแล้วก็ไม่น่ามีแล้วนะครับแอดมินก็ไม่น่าได้เพิ่มจุดเข้ามานะครับผมดูจากทรงแล้วนะครับก็ต้องรออัปเดตต่อไปนะแต่ไม่รู้ว่าแอดมินนี่จะอัปเดต map นี้เนี่ยทุกคนถึงตอนไหนนะครับหรือจะเลิกพัฒนาตอนไหนผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับตอนนี้ยังพัฒนาอยู่ก็ผมก็ยังจะเล่นเล่นอยู่นะครับผมแวบๆมาอยู่นะอืมแต่อาจจะไม่ได้มาบ่อยเหมือนเมื่อก่อนนะครับอืมตอนที่แบบว่ากำลังรุ่งโรจน์นะ Two piece <laughs> เออแล้วก็โดนกระแสยับเลยนะครับผมมาดีช่วงเดียวแล้วก็กระแสยับเลยนะครับผมขอบอกไว้ก่อนนะทุกคนนะครับก็ตอนนี้เขาก็ได้จะเอาแบบว่าโละโมเดลฟรีออกแล้วนะทุกคนนะสำหรับใครผมที่ชอบดราม่าหรือพวกโลกสวยเอ้ยแต่พี่แม่งใช้ฟรีโมเดลพี่จะเล่นทำไมว่าเกมกระโหลกโดนรีวงรีวิวนะครับผมขอเตือนนะถ้าใครไม่ชอบตรงนั้นครับไม่ต้องเล่นครับผมผมตอบคำตอบที่แบบว่าง่ายสุดแล้วครับไม่ต้องเล่นนะครับผมคนที่ชอบก็ยังมีนะผมในความเกรียนหรือความเพียของมันนะครับก็ยังมีคนที่ชอบอยู่นะครับเออแต่ว่าคนที่ไม่ชอบก็ขออย่าด่าอย่าว่ากันเลยนะทุกคนนะมันจะเป็นคอมเมนต์ที่แบบว่าตัดกำลังใจผมอะครับทุกคนเออโอเคทุกคนก็คลิปนี้นะก็มีประมาณนี้นะครับผมถ้าใครชอบฝากกดไลค์แชร์ subscribe ผมด้วยนะใครได้กดแล้วขอบคุณมากๆเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วก็จะได้แบบไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจะได้แบบแจ้งเตือนแบบ เร็วๆไวๆอะครับทุกคนเนาะก็อย่าลืมกดด้วยนะครับผมโอเคก็สำหรับนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนเนาะไปแล้วครับผม goodbye ทุกคนมา